มาซ้ำหมายเดิม โอ้โหกัดแล้วกัดของเพื่อนแล้ว นั่นมันชอบกัดไอ้ตอนที่เหยื่อเราตกอะ ปลาช่อนนั่นน่ะไซส์สวยนะ เบาๆยงสายมันเล็กเบาๆสายมันเล็ก เนี่ยเร็วๆเร็วๆเร็วๆติดติด
โอ้ติดแล้วเพื่อนนะ
เร็วๆเร็วๆไม่ติดหรอก
โอ้ติดแล้ว
ไม่ติดหรอก
หมด โอ้หมดแล้ว
บอกแล้วไม่ติดถ้ามันติดปลา นั่นแหละ
ไปข้างหาง ฮะ
เอาไปจบ
ฮะ
เอาหมด
กลับไปได้เจ้าข้างอ่ะ เนี่ย
ไอ้ยงเก่งอ่ะ
ปลาไม่กินล่ะ
หมด กูได้ตัวแล้ว
ติดแก้ม
ติดแกมเลย ปลาไม่กินละ
บอกแล้วมันชอบกัดอย่างเงี้ย
โอเคเพื่อนมาแล้วได้ตัวแล้วหมดเดิมแล้วเพื่อน